พี่เก่งขอซักเครื่องหน่อย ขอซักเครื่องหน่อย เจออูครับ หมดลบ เข้าตอน5 ทุ่มคิดดูดิเฮีย เข้าไปตีเพจแล้วออกอ่ะเฮียรั่วปะ ก็บอกให้ตั้งโปรแกรมจะสอน ฮะ พี่ตั้งโปรแกรมไหม เออพี่โมของพี่โมตั้งโปรแกรมแล้วมันสลับจอไม่ได้ใช่ไหมต้องเปิดจออยู่อย่างนั้นใช่ปะ เออก็อารมณ์เดียวกับผม สอนผมหน่อยได้ปะ อ่าเข้าใจละ พี่ยูมีเท่าไหร่ขอดูนะ1,800เหรอโอ้เศษ คิดว่าจะมีเยอะแป๊บนึงรอก่อนนะขอเคลียร์ตัวก่อน อ๋อ โหเฮีย เอาอะไรก่อนพี่เออ พี่ยู เอาข้าวก่อนก็ได้ปะ พี่จดยอดรวมมาให้หน่อยเดี๋ยวผมจะจดก่อนแป๊บนะแป๊บนะ1,800ทั้งคู่ โอเคมากินมาเลย โอเค โอ้ เอา แป๊บนึงนะพี่เก่งขออันนี้ก่อน เอาข้าวก่อน เอาใส่อะไรพี่ อ่าเบอร์ดี้เบอร์ดี้ หาก่อน โอ้ยแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนี่10 กว่าชุดเองแหม่ เนาะ งอมว่ะ อยู่ในตัวเลยในตู้ อยู่ในตัวเลยในตู้50,000มั้ง50,000ราคาตอนนี้ อืม อืม โอ้เป็นแสนมันโพสต์เวอร์ มีใครรับมีใครซื้อมันไหมไม่มี เขาออกกฎห้ามไปซื้อของ ฮะ ต่อชิ้นคืออะไรเพนเอดีหรอหรือว่าอะไร ชุดละ50,000พี่เก่งลดโลผมเตะ ชุดละ50,000 60,000 100พี่เก่งอยู่ปะ
ปาร์ค หางนั่นไปล็อกกุญแจ ตู้ก็ได้ไอ้ลิฟต์เราไปไว้แล้วอ่ะ มีกุญแจไหม ดูของพี่ดาวนี่ใช่ปะวะ
พี่เก่งขอซากเครื่องหน่อย พี่เก่งขอซากเครื่องหน่อย ให้มันกระตุกอะไรวะ เอามาห้าชุดก็ได้พี่ เออเอาแค่สองสามชุดก็ได้เหล็กงานหมด หืม เอาพี่เก่งหาไม่เจอเอาไปเจอละ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เออเออเออเมื่อคืนผม ให้เมื่อเช้าผมให้เหยินไป ผมขอด้วย เมื่อเช้าให้เหยินไปขอชุดหนึ่ง รอดูครับ เบมขอบคุณครับ เบมครับ ครับพี่อ้น อืม 64971070 64971070 64971070 เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ ร้านสามก่อนนะหลังจากร้านสามก็5 นาทีนะ เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บนึง เดี๋ยวมา นั่นน่ะ ลูกสองใช่ปะกูอยู่ในวงเว้ย ไม่มีไม่มี ดูเลยดูเลยพี่ กระโดดอยู่น่ะใครอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย มันมองไม่เห็นไงมันไกล กูตาย อืมดีตัวไม่ทัน โอ้ยเมื่อเช้ารีโมท อ๋อ
ก็ตั้งแต่ตี 5มันจะเมื่อยเมื่อไรเองวะ มึงไม่เมื่อยก็ลองดูดิ
มันเพลียมันเพลีย
ตอนมานั่งอยู่รถบกที่เราไปรอรวมอ่ะโอ้โคตรสบายตัว
ไม่มาโซนมาไหม
ก็พี่ถึงไปใส่รองเท้านี่ไงใส่รองเท้าแตะอย่างเดียวมันเจ็บ
ใช่ถอด ครับพี่ครับเดี๋ยวเจอกัน กระทืบไปไหมก่อน โอ้ยเกย์อ่ะ โอ้โห เอาเป็นพลขับแล้วเนี่ย เฮ้ยหัวแข็งจัดอะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ เฮ้ย แค่มันโป นั่น
เราดูคนแรกครับใครยื่นกู้คนแรกวะ
เฮ้ยน้ำมันรถแข่ง แป๊บนะนายมา มาแล้วรอบนะพี่ต้น ปรับเปลี่ยนถึงเวลาปรับเปลี่ยน
เดี๋ยวมานี่
ไม่นายมา นายพี่มาที่ถอดหูฟังแป๊บนึง นายแป๊บนึงนะ นายพี่มาเดี๋ยวพี่ถอดหูฟังก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่พับจอก่อนแป๊บนึงนายมาไม่ไปก่อนก็ได้
พี่
แล้วไซซีกินนอนแอบนะสำรวจ
ก็ภายในที่นี้ต้องสั่งต้องออกอะหมายถึงว่า
มัน
ไม่พี่จะกำหนดพี่อะภายในสัปดาห์นะคือ ภายในสัปดาห์คือนับแต่วันนี้รับส่งนะพี่นะ ก็คือวันนี้ในนี้อาทิตย์หน้าต้องได้ส่ง
สำหรับเรื่อง PX นะ
ไม่ใช่ทางนั้น
พี่ประสานยอย ว่าต้องรายงานไปยอยไหม
ยังไม่ต้อง
เออ
ต้อง
พัดจะเอา
ไหมว่า
เลือกสรรหาก่อน
ผม
ที่หลักการ
ก็ที่พี่ระเบียบที่ผมบอกก็แล้วพี่มาจากก่อสร้างมันจะมีชนกันนะพี่จำได้ไหมที่ผมพูด ผมพูดแต่แรกแล้วไม่เชื่อผมมันต้องรายงาน
คือตอนนี้เรามี แค่ขอใช้พื้นที่ ของคน
ถูก
งานไปเยอะ งานไปเยอะๆสอบถาม
ก็ผมถึงบอกว่ามัน ประเด็นนะพี่เพราะถ้าเราจะสร้าง ลำดับหนึ่งเลยเราจะสร้างใช่ไหม เราต้องยื่นไปที่ทบ
สร้าง
ให้คณะกรรมการสำนักงานจัดการทบออกมาตรวจพื้นที่ว่าพื้นที่เหมาะกับการสร้างไหมและสร้างต้องสร้างประมาณไหนแบบไหน ถ้าทบอนุมัติ เขาจะมีแผนว่ามีคณะกรรมการมีทุนจากไหนอะไรไงนู่นนะพี่แล้วถ้าทบอนุมัติให้สร้างยอยจะมาประเมินอีกรอบนึง ก่อนจะสร้างเขาก่อนที่จะสร้างยอย
นี่ในนี้ก็มี
ข้อมูลเรามีแต่ พี่เข้าใจไหม
ตาม ยอเอง เรา การกำหนดแผน
ก็นิวมันมีอยู่แล้วไฟล์สำรวจพิเศษอะแต่จะออกสำรวจทุกสาย มันออกสำรวจได้ไหมวะนิว
ครับรวม
รวม
สามด้วยสามด้วย
สรุปให้เขาไอ้นี่ไงพี่ล่าสุดไง
ล่าสุด
อืม
เหลือเท่าไหร่ใครฝากเท่าไหร่
อ๋อยอดฝากด้วยใช่ไหม
ใช่ เอามาให้พี่ดูก่อน
ได้ได้ได้
ล็อกมิดสป3ด้วยนะ
เออ
แยกกันนะสป3สป5
ล็อกมิด
24
เกี่ยวอะไรกับล็อกมิด
เดี๋ยวนี้พูดออกมา
ไม่ล็อกมิดเกิดไม่อนุมัติจะไปรับน้ำมัน
ไม่ก็ต้องให้แกสมัครไงพี่ หรือยังไง ผมรอแกเบิกแกชื่อเข้าแล้วถึงจะเบิกเนี่ยผมพร้อมเบิกแล้วเนี่ย ชื่อจะเข้าตอนไหนเออจะสมัครตอนไหนอะ
สรุปขั้นตอนให้แกก่อนก็ได้สรุปขั้นตอนเลย
อย่างเงี้ย ไม่ต้องไปสมัครให้ผมมารู้ password
แจ้งแกไปแล้ว
เพราะว่ามันต้องเข้าไปนะทำเหมือน
คืออย่างที่ผมบอกพี่อ่ะถ้าแกไม่ลำบากใจอยู่ถ้าแกไม่อยากเปิดเผยข้อมูลอ่ะให้แกเข้าในระบบของโทรศัพท์แก หรือไม่ก็
ให้แกเข้าไปดูให้แกเข้าไปดูพี่ จะได้รู้ พี่ จะได้รู้
สอนด้วย ง่าย สอนด้วย ง่าย
อะไรสอนไปนั่นแหละ ดูอะไรสอนไปนั่นแหละ อะไรพี่ส่งแต่อีอะไรพี่ส่งแต่อีเมลกับอะไรเนี่ย อะไรได้ เมลกับอะไรเนี่ย อะไรได้
เอาเมื่อไหร่ ได้สอนเมื่อไหร่จะบอกแกเมื่อไหร่ จะได้เข้า
สมัครเสร็จก่อนสมัครเสร็จก่อน
ทำให้แกหน่อยนิวทำให้แกหน่อยแกหน่อยนิวทำให้แกหน่อย ช่วยกันไป เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จ ช่วยกันไป เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จ
ผมไม่อยากรู้เลย เรื่องรักเฉย ไหน ได้
รถอะไรไป ส่งว่าให้ไปส่งแล้ว
ไม่ก็ช่วงนี้เขาเปลี่ยน
ใช่เดี๋ยวจัดให้
รู้แล้วก็ไปอร่อยแต่รถมันจะดับแล้วสตาร์ทไม่ติดนะ
ถ้าดับปุ๊บพี่กับผมเข็นแล้วได้ไอ้กระตุก
เออตาเลย
ออก8 โมงใช่ไหม ดาว
โอ้เอา8 โมงใช่ไหม
8 โมง8 โมง
8 โมงนะผมจะได้ใส่เวลา
แจ้ง
จะได้เขียนเวลา รออยู่
เออแล้วเป็นไงพี่เรื่องงบอ่ะ ไอ้นี่เกินอ่ะ อ้าว
เอาไม่จบต้องไปคุยไม่จบแกก็บอกว่า
เอ้า
คุยในที่ประชุมเนี่ย
แล้วไอ้นี่ไม่ปิ้นให้พี่เหรอ ปิ้นให้เราไม่ใช่เหรอยอด แล้วเออแล้วแกเข้ากองพันวันกี่โมง ไม่แกเข้ากองพันวันกี่โมง แกได้บอกไหมที่ประชุมไม่ได้บอกด้วย
เข้าไปแล้ว เอาบัตรเอาอะไรเรียบร้อย ไม่เอาของ ไม่ถามก็ดีเราไม่ต้องรู้เราก็ไม่ต้องไปหาซื้อดีนะ
จะมีคนเสนอหนีแล้ว คนที่บอก
โอ้โหเหี้ยโง่จัด ขัดดีจัดอะเลย